เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงสัมภาษณ์นิดนึงอ่าชื่ออะไรครับคุณพี่ครับ
แฉกครับ หมู่สิบสาม
หมู่สิบสามอ่าสัมภาษณ์นิดนึงครับคุณพี่ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อทวาชีนามสกุลศรีวิจิตรอยู่มสอง
หมู่สองอ่ะโอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ทีมงานครับจัดสถานที่ได้เลยครับห้าท่านครบแล้ว
หมู่สองอายุ 86 ปี โอ้โห
นี่โอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้คุณตาหน่อยครับ
อายุสิบหกปี
แม่
อายุสิบหกปีครับตบมือให้คุณตาเลยอายุสิบหกปี
สุดยอดจริงนะครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่สามเนาะ
เอ่อเดี๋ยวเจ็ดเสร็จจากงานวันนี้ไปลดอายุนะครับ
วันนี้เรามีอุปกรณ์ให้นะครับห้าครับตอนนี้สี่ท่านครบแล้วนะครับ
นะนะนะครบนะ ครบนะ
หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสาม
สี่ท่านนะครับเพราะ เอาเอารู้สึกว่าอุปกรณ์เราไม่ครบนะครับ
มีอุปกรณ์ในมือนะครับ เป็นไม้ไว้ตีตีปี๊บนะครับ ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
มีคนบอกทางว่าระวังตีกันนะ
น้องน้องต้าเช็คด้วยนะครับ ว่าใครเห็นไหมอ่า
อ๋อ
เช็คด้วยเช็คด้วย
ระวังตีกันเอง
ชูนิ้ว
ตอนตอนช่วงเดินไปตีเอง แต่ไม่ต้องหมุนนะ ไม่ต้องหมุนเดินตีเลย แต่ใกล้กันมากเลยเนี่ยไม่เป็นไร
น่าจะน่าจะไม่มองมองไม่ทันนะครับ
ฮะมองไม่ทัน
กี่นิ้วครับ กี่นิ้ว
คุณตาบอก นิ้วเดียว
ไม่มีมีคนเดินตามไปใช่ไหมฮะกลัวกลัวกลัวตีกัน มีคนบอก
อ่าที่เส้นชัยนะครับ
มีคนบอกมีคนบอก มีคนบอก
เจ้าหน้าที่เตรียมน้ำด้วยนะครับที่เส้นชัย
อ่ามาบอกเลยครับเดี๋ยวจะได้ เดินเดินบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะตาจะตี
อ่าคุณตาคุณยายนะครับ คุณตาสองท่านคุณยายสองท่านนะครับ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่นะครับพร้อมแล้วนะครับ
เดินประกบหลังเลย เดินเดินประกบหลังเลยฮะเดินประกบหลังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะนับนะครับสามสองหนึ่งปุ๊บค่อยเดินนะครับครับนะครับอ่าตรงนี้ยืนยืนเท่าๆกันก่อนครับยืนเท่าๆกันอ่า
อะ เดินเดินไหมมีมีมีคู่หูบอกบอกหลังไหมบอกหลังแต่ละท่านเนี้ยไม่
คุณพี่ถอยหลังหน่อยครับคุณพี่อ่า หมุนก่อนหนึ่งรอบ
เอ่อ
อ่าไม่ไม่ต้องหมุนดีกว่า ครับอ้าวเดี๋ยวผมจะนับนะครับสามสองหนึ่งนะครับสามสองหนึ่ง
ไหวแล้วตีกัน
ไปแล้วนะครับเอาไปทางของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
เอาเบอร์สองเบอร์เบอร์สองกับเบอร์สามไปทางเดียวกันนะครับเข้าเส้นชัย
ตีปี๊บเดียวกัน
นะครับ
ได้ไหมเนี่ยตีปี๊บไม่ใช่คนเรา
อ่า เจ้าหน้าที่ดูนะครับใครชนะนะครับ
โอเค ใครตีก่อน ใครตีก่อน
ถือว่า
ยายได้ที่หนึ่ง
ผู้สูงอายุของเรามีความแข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยว
ทำไมไปตีอยู่กล่องเดียวอะครับ?